เป็นการเต้นที่เพิ่งมาใหม่ของต่างประเทศครับ จะนิยมในช่วงในใน คนผิวสีครับผม ใช่ครับ
โอเค โย่ ผม Gin R.G.T นะครับผม ก็ยินดีต้อนรับสู่ Harvest Moon Hero of Liberty นะครับผม หรือ Libere นี่แหละ โอเค เรามาต่อกันเลย ก็ พรุ่งนี้ฝนตกนะฮะ ก็เตรียมตัววันนี้ต้องเอาพวกไก่อะไรเข้านะ วันนี้วันเกิด เอ่อ จี ดับเบิลยู ครับผม เอ่อ ดูก่อนวันเกิดใครเอ่ย วันเกิดน่า น่าจะเกวนนะครับผม อ่า วันเกิดเกวนครับผม โอเค รู้สึกเกวนจะชอบพวกปลานะครับผม ผมจะเอาปลาไปให้นะ เอ่อ ไม่ไม่ อ่า ไม่มีของอะไรต้องเก็บนะฮะ ปลาเราไปกันเลยดีกว่า ก็นะ อ๋อ บ๊อบมาหานะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าบ๊อบมาทำไม ใครรู้ก็บอกกันได้นะ โอเค ก่อนอื่นรดน้ำก่อน เดี๋ยวก่อน ก่อนรดน้ำ ขอไปดู มาแป๊บหนึ่งนะฮะ ไม่ใช่ครับ คือ เอ่อ ไอ้นั่นหมดยัง อ่ะ งั้นเอาเบอร์รี่ไปแล้วกันนะ โอเค ต่อไปก็รดน้ำครับผม รดน้ำก่อนเลย ไม่ใช่ จะขุดเหมืองทำไมล่ะ ก่อนนะ เอ่อ บนรดน้ำครับผม อ่า ไป รดน้ำ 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 โอเค วันนี้วันเกิดเกวนนะฮะ จะรดทำไม เออ คราวก่อนเกิดพายุนะ ก็เลย ไล่ก็เลยหายไป เกมนี้ไม่ เกมนี้การเกิดพายุเนี่ยไม่เหมือนกับเกม Harvest Moon ภาคก่อนๆนะ Harvest Moon ภาคก่อนเนี่ยถ้าเกิดเกิดพายุเนี่ยเราออก เราจะออกจากบ้านไม่ได้นะฮะ แต่ว่าภาคนี้เราสามารถออกจากบ้านได้นะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม ต่อไปก็ไปดูพวกไก่นะ โอเค ไป โอเค เก็บไข่นะครับผม ของดีเมืองสกลไม่เก็บมันอยู่ไม่ได้ เก็บไก่เข้ากระเป๋าทำไมล่ะ โอเค ต่อไปก็ไปดูบัวนะ เฮ้ย ปุ่มทำไมกดไม่ค่อยไปล่ะ โอเค ดูบัวก่อนฮะ โอเค ต่อไปก็ขัด ขัด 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 เฮ้ย จะขาดตัวครับ เออ โอเค ต่อไปก็ ต่อไปก็ เอ่อ รีดดูด เอ้ย รีดนมครับผม โอเค สวัสดีครับผม ไป เดี๋ยวตอนมืดค่อยเอา เดี๋ยวตอนเย็นค่อยเอาพวกสัตว์เข้าเรานะ เพราะถ้าเกิดเราไม่เอาสัตว์เข้าเล้าเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมาเดี๋ยว พวกนี้จะเป็นหวัดนะ แล้วก็จะไม่สบายเราต้องเสียเงินพันหนึ่งอ่ะ ซึ่งไม่ยอมหรอก ก่อนอื่นเราเอาของไปขายก่อนฮะ โอเค วันนี้วันพุธเปิดอยู่แล้วน่ะ ปิดวันอาทิตย์ไม่ใช่เหรอพี่ ไป เพลินอะงานเนี้ย เพลิน เอ่อ เซลลครับผม หุย นมเกรด แอล ขายได้สามร้อยนะ เยี่ยมไปเลย นี่ขาย ก็หนทางการปั๊มเงินก็อยู่อีกไม่ไกลนะฮะ อืม ผมผมไม่ขายแล้วกันนะ จะเก็บไว้ตัดไม้นะฮะ อุ้ย ขายได้ตัวละแปดสิบอะ ใช้ได้ หมึกขายได้สี่สิบนะฮะ กุ้งขายได้ ปลา ปลาเก็บไว้ให้เกวนนะ เพราะเกวนชอบปลานะฮะ โอเค ไปหาเกวนแป๊บแล้วก็ไปอยากอยากจะไปตัดไม้ด้วยนะ ไม่รู้ว่าวันนี้ไม้มัน มันให้เราตัดยังนะ ถ้ายังไม่ตัดเราก็จะเอา พวกพืชผลไปขายนะ ถือว่าหากำไร วันนี้ไอ้นั่นโตเป้าเลย โอเค อ๋อ วันนี้มะเขือเทศป่ามะเขือเทศ เอ้ย มะเขือเทศป่าโตนะฮะ ก็ เราต้องไปเก็บให้ครบนะ เอาสวัสดีครับลุง โอเค บาย โอเค เออ เอาแป๊บนึงครับผม อ่า โอเค จากถูกฟังเรียบร้อยครับผม ปะเอ้ย เดี๋ยว เอาดอกไม้ไปให้ออเรเลียก่อนนะฮะ ออโรเรียรู้สึกมันจะอยู่ข้างบนนะ ออโรเรียเอาไม่อยู่ว่ะ เฮ้ยมันต้องอยู่ดิ ถ้างั้นต้องอยู่ในโบสถ์นะ อยู่ข้างใน อ่านั่นไงออโรเรีย เอ่อ ดอกไม้ เอา เอา อันนี้กัน เอาไป โอ้ตะกิ้ว หัวใจ หัวใจยังเป็นสีดำอยู่เลยนะฮะ ก็รออีกสัก สี่ห้าวันนะ เดี๋ยวน่าจะเป็นสีฟ้า เพราะเราผมต้องทำหัวใจให้ได้สักนิดนึงก่อนนะ เพราะที่จะ เอาเนื้อเรื่องนะ เนื้อเรื่องจะเกิดในวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ นะฮะ ซึ่ง หวังว่าหัวใจคุณจะเพิ่มทันจนเกือบถึงนะ เพราะถ้าเกิดพลาดเหตุการณ์นี้โห รออีกปีหน้ากว่าจะถึงเหตุการณ์ใหม่อ่ะ โอเค อ่า ตรงนี้ปลดล็อกนะผม วิธีปลดล็อกก็คือ เก็บแผ่นป้ายนะผม แผ่นป้ายคือเราต้องตกปลาใหม่ๆ เอาไปให้แรคคูนนะผม แล้วก็จะได้ป้ายมา แล้วก็เอาป้ายนั้นอ่ะ ไปปลดล็อกที่ตกปลาใหม่ๆนะครับผม โอเค สวัสดีครับหมอ โอเค เอ่อ จะไปหาเกวนนะ เอาปลาไปให้เป็นของขวัญวันเกิดนะ เอ่อ โอเค ตรงนั้นมีพืชครับผม ไปลงไปเก็บแป๊บนึง โอ้ ดอกไม้หายากครับผม นี่นานๆทีจะดรอปนะ แล้วก็ มัน ผมเรียกว่ามันเทศแล้วกันนะ ตัวนี้เก็บได้ไหม ไม่ได้นะ กระต่ายหรือสัตว์ภาคนี้ก็ไม่สามารถถือได้นะ มีแต่ภาค Back to Nature เท่านั้นมั้งถึงจะถือไม้ได้อะ เออ แป๊บนึงครับเฮีย เดี๋ยว เดี๋ยวมาตัดไม้ เดี๋ยวขอไปหาเกวนแป๊บ เออ เกวนครับ ทำหน้าที่ครับผม เออ เกวนครับผม เออ มี ปลา เกวนชอบปลานะฮะ เอาไป โอ้ โอ้ thank you โอเค สุขสันต์วันเกิดครับผม โอเค ลุงตัดไม้ได้ยัง I want to job อ๋อ ตัดได้แล้วครับผม เยี่ยมเลย อ่า วันนี้อยากจะตัดไม้อันไหนดีวะ อ่า ขอไม้ใหญ่ๆครับผม ไม่มีเลยอ่ะ มีแต่ไม้แห้งๆนะ เอาต้นนี้กัน ขวาน โอ้ย ใบไม้บัง หัว หัว ปัง ได้แค่อันเดียวเอง โอเคสงสัยเราต้องรอสักหลายๆวันนะ ค่อยมาตัดนะผม ต้องรอให้ต้นไม้มันโตนะ เอ่อ นี่ยังไม่โตครับผม ยังไม่โต เออ ต้นนี้ มันมีแต่ต้นเล็กๆอ่ะ ต้นตัดไปก็ได้แค่อันเดียวนะ โอ้ นี่ได้สองอันเว้ย เออ เอาต้นที่มันคิดว่า ผม ผมว่าต้นนี้มันใหญ่ดีนะ นี่ครับผม เก็บของกินมาเพื่อสิ่งนี้แหละ นะ เก็บของกินมาตัดไม้นะ พออัปเกรดแล้วไก่เนี่ยต้องใช้ถึงยี่สิบแปดเลยนะ เอ้ย ยี่สิบห้า ซึ่งแบบ อืมนะ สุดยอด แล้วไก่มันเสียเงินเยอะนะ หัว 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 โห อันเดียวเอง เอ่อ เอ่อ อันไหนดีอะ เอ่อ ต้นนี้เล็ก เอ้ย ต้นนี้สูงครับผม หัว เอือ เอ่อ เอ่อ แดกนี่กัน โอ้ย เพิ่มนิดนึงเอง ไม่คุ้มเลย มันน่าจะมีไม้ขายนะ ถ้ามีไม้ขายนี่ดีเลย มัน มัน ไอเนี่ยเพิ่มเยอะ โอ้โห เพิ่มเยอะว่ะ อือหือ โอ้โห เพิ่มเยอะมาก หัว หัว ไม้แล้ว ไม้ผมได้กี่อันแล้วเนี่ย โอ้ได้ห้าอันเอง เดี๋ยวก่อนนะ ไอเทมแรเอ้ย มีตั้งสี่อัน ไหวอยู่ เอ่อ ตัดให้หมดเลยนะ เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย ต้นนี้อยากตัดอะ มา หัว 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 โอ้ย ได้ทีละอันเองอะ เดี๋ยวก่อนนะ ต้นนี้เล็ก เอ้ย ผมว่าต้นนี้มันน่าจะได้สักสองชิ้นว่ะ โอ้ดูดิ เพิ่มเยอะมาก จัดไป ตัดมันหมดนี่แหละ เรียกว่าถางป่านะ ถางป่าคืองานของเรา เอ่อ ขอตัดอีกครับผม หมดแล้วมั้ง มาที่ต่อให้คุ้มนะ โอเค เก็บ แรก โอ้ยเพิ่มเยอะ กินดอกไม้ก่อนฮะ รอสีเขียวไม่ไหวแล้ว แป๊บนึงนะ เอ่อ ไม่มีอะไรที่เพิ่มเยอะกว่านี้แล้วเหรอ ไอ้ ไอ้นี่กินได้ป่ะ เฮ้ย กินได้ว่ะ โอ้ย เพิ่มจิ๊ดนึงเอง โอเค แดก แดกครับผม มันต้องแดก งานนี้มันต้องแดก โอเค ไป ตัดไม้ต่อ เอ่อ ต้นนี้มัน ถางป่านะ คลิปนี้ คลิปถางป่านะ มา หัว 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 โอ้ ต้นนี้ได้สองอันเลยเว้ย เยี่ยม เอ่อ รู้สึกเหมือนของกินจะหมดแล้วนะ วันนั้นเราได้ไม้มาเท่าไหร่เอ่ย โอ้ สิบอันนะผม โอเคพอ ปะ ถางป่ามามากเกินพอแล้วนะ ปะ เฮีย กลับบ้าน เอือ ปางตายครับผม เดี๋ยวเราไปดู เก็บ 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 โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไรละ ไป ไปต่อ เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย ทำไมมันมีไอ้แท่นเนี่ย ไม่รู้นะ โอเค ก่อนอื่นเราไป เก็บก่อนนะ ตรงนี้มีสามอันนะ ผมจำได้ แล้วก็ตรงนู้นมีอีกสามอันนะ เอาไว้ให้หมากินนะ ที่จริงหมาควรจะกินนมนะ แต่ว่า นมเกรด L ผมไม่อยากจะไปให้หมานะ อยากเอาไปเก็บตังค์ดีกว่า เพราะตั้งใจจะอัปเกรด เอ่อ เขาเรียกว่าไงดี อัปเกรดไอ้นั่นอะ เขาเรียกว่า เอ่อ เขาเรียกว่าไงดี ไอ้นั่นอะ เล้าไก่นะ ซึ่งมันใช้ตั้งยี่สิบห้าอันอะ ต้องตัดไม้ โอ้โห นานอยู่อะกว่าจะได้อะ แล้วคิดดู บ้านแบบขั้นสูงอะ ห้าสิบ ห้าสิบไม้อะ ซึ่งแบบ ยากครับผม คือแบบถ้าเกิดมันมีไม้ขายผมซื้อไปแล้ว สวัสดี ไปละ ตาตา ตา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  สวัสดีหมา ไปละ ก่อนอื่นครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวค่อย ไปอาหารแป๊บ โอเค หนึ่ง สอง สาม โอเค เรียบร้อย เปิด โอเค แล้วก็ วางครับผม โอเค แล้วก็ มาสั่นกระดิ่ง เดี๋ยว อย่าไปยืนขวางบัวเนี่ยฮะ กลับเข้าเล้า โอเค เรียบร้อยครับผม อ่า ต่อไปก็วันนี้เราพอกันก่อนดีกว่านะ เพราะผมจะเล่นทีละวันนะครับผม เพราะผมจะปล่อยคลิปนี้คู่กับ Harvest Moon Friend of Mellow Town นะ ถือว่าดู เกมนี้วันหนึ่งดู Friend of Mellow Town วันหนึ่งนะ คือรวมกันไปสองวันนะ เพราะผมจะปล่อยทีเดียวสองคลิปนะครับผม โอเค เอ่อ แป๊บนึงขอกิน กินก่อน เพราะเดี๋ยวตื่นมาเดี๋ยว เดี๋ยวร่างกายจะไม่ไหวนะ แดก แดกไป แดกไปจนกว่าจะตายอ่ะ โอเค ขอสักครึ่งหลอดนะครับผม ค่อยนอนนะ โอเคป่ะพอ โอเคครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมหรือว่าถ้าอยากจะขอบคุณจริงๆก็อย่าลืมกดแชร์นะครับผม โอเค เอ่อถ้าเรามีความกล้าเราก็จะเปลี่ยนอนาคตได้นะครับผมบายจ้า